จะทิ้งพี่ไปไม่ ลาสัก
เห็นเม็ดเลยนะเมื่อกี้
ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำ ไปทำงานเมืองบางกอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเป็นนี้มาจัดเตรียมลายบรรจุน้ำหอมให้กับลูกค้านะคะ
เมื่อคน ทางนี้ ไม่คลำดนตรีเพลงร็อก
เป็นเครื่องบรรจุหนึู่งหัวนะคะสำหรับน้ำหอมในรถนะคะเป็นขวดน้ำหอมตรงนี้เลยค่ะ
เพลงล กทุ่งมันบ้านนอ ก เจ้าบอกว่าเชยสิ้นดี
นี่เลยค่ะ เป็นขวดทรงนี้นะคะ
แววแววข่าวมาว่าเธอ
นี่เลยค่ะก็จะมีถังกวนนะคะ
แสงสีว่าสีวิไล
แล้วก็มีปั๊มดูดคลื่น hopper เครื่องบรรจุนะคะเครื่อง
เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที
เอ่อเครื่องบรรจุนะคะ เราจะติดตั้งระบบ่เซ็นเซอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมี
เข้าผับเข้าบาร์
ไอตัวบรรจุนะคะลายนี้จะอยู่ที่สองจุดหนึ่ง
งานการไม่ลา ทิ้งพี่
เมตรนะคะ นี่เลยค่ะ
ไปหลง อยู่เมืองดนตรี
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะจะมีเครื่องตอกจุกด้วยนะคะ
เต้นเพลงร็อกที่เธอชอบจัง
เครื่องตอกจุกทีนะคะ
ไปยืนกินร็อก
บรรจุเสร็จนะคะก็จะมา
ไปเฝ้ามองที่หน้าเว
ตอกจุกตรงตรงนี้นะคะเป็นเครื่องนี้ก็จะยาว
ที นักร้องหน้าตา
สองเมตรเหมือนกันค่ะ
ดี
นี่เลยค่ะ
ยังม
จะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ีเธอข้างไทย ฟังคำพี่นะ
นี่เลยค่ะ
คืนแก้วตาจากใจ
พร้อมจะส่งแล้วนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ
พาร็อกแอนตลา
บ๊ายบาย